ครับ
ครับเจอกันเบรกสามนะครับผมวันนี้
ครับผม
ผมจริงเราก็อยู่ในคอนเสิร์ตนะ
ครับผม
แล้วมันมีเพลงเยอะๆเพราะๆเยอะๆแล้วก็เราคงเลือกมาสักเพลงสองสามเพลงนะให้เพื่อนๆได้ฟังกัน
ครับ ครับ
ดีไหมฮะ
เดี๋ยวเราก็ไปชมเพลงเพราะๆกันดีกว่า
อืม
นะครับ รายการเรารายการเกี่ยวกับเพลงอยู่แล้ว
อืม
พวกเราต้องคนฟังเพลง
ดีครับผม
อ่ะไปฟัง
น้ำตาไหลกัน
ไปฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าฮะ
โอเคครับซึ้งกันครับผม
โอ้เพลงวัยรุ่นอีกแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้ใครร้องไม่ได้นี่พยายามทำปากแบบว่าถั่วงาไว้นะครับ มีความเพราะในตัว เราทำแบบนี้เราจะกลมกลืนนะครับกับการในคอนเสิร์ตได้นิดนึงนะครับ มา ไม่ต้องขอโทษที่เธอจะไป ไม่ต้องขอโทษและไม่ต้องเสียใจ ที่เธอนั้นเจอใครอีกคนที่เขาพร้อมจะดูแลทวงงาทวงงาทวงงา ไม่ต้องขอโทษ พูดอะไรไม่ต้องขอโทษว่าฉันจะร้องเนื้ออะไรเธอไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าเธอไม่รู้จักเพลงฉันถ้าเธอร้องได้สักท่อนก็นับว่าดี ในวันนั้นที่ฉันและเธอ ร้องเพลงสุนทราภรณ์ด้วยกัน ยังไม่เห็นว่าเพลงฉันสำคัญ ฉันลืมก่อนฉันลืมเธอฉันลืมหมดความรู้สึกแต่งไม่ทัน ฉันลืมทำในสิ่งที่ฉันควรทำและสุดท้ายเธอก็รอไม่ไหว ไม่ต้องขอโทษที่เธอจะไป ไม่ต้องขอโทษที่ไม่ต้องเสียใจ ที่เธอได้เจออีกคนที่ก็พร้อมจะดูแล ฉันก็พร้อมเข้าใจ ไม่ต้องขอโทษ อะไร ไม่ต้องขอโทษที่ไม่รักใคร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดไม่ต้องคิดเรื่องราวมันหากเธอนั้นจะได้รักใครสักคนที่ดี
ก็ได้ดูคอนเสิร์ตของพวกเราวันนี้นะฮะก็ซึ้งทั้งซึ้งและสนุกและขำมีทุกๆรส
ครับ ใช่ก็ ก็จากนี้ก็จะมีอีกหลายงานเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากฝังนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
ครับ ทีมงานพวกเรานะฮะ
ยังไงก็มาเชียร์เรานะครับ มาดูพวกเรากันในงานที่พวกเราทำ
ครับ
นะฮะแต่ว่าช่วงสุดท้ายละก็ฝากถึงรายการด้วยก็คือรายการของเรา
อืม
LOVEiS Family นี่เอง
อ่าใช่ครับผม
สามารถชมได้ทางนะครับ Workpoint ที วี นะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วย
ย้อนหลังได้ที่ LOVEiS Channel นะครับที่ YouTube นะครับผมก็ดูได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทุกเวลาครับ
ถ้าเบื่ออยากให้พวกเราเป็นเพื่อนก็มาครับ คลิกดูเลย
คลิกดูเลยครับผม
ใช่เลยอ่ะเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยนะ
เราชิ่งดีกว่า
ดีกว่าครับเดี๋ยวเรา
ขอบคุณคุณนะ
แล้วแล้วเดี๋ยวขอบคุณคุณเหมือนกันนะครับผม
เออผมชิ่งแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราไม่เก็บของแล้วเดี๋ยวเวทีมันต้องเก็บเดี๋ยวเขาคิดตังค์เพิ่ม
จริงเออเขาคิดตังค์เพิ่มไป
<laughs> ไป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 บ๊ายบาย